สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Zoom Cloud Meeting กันนะฮะ
One, two, three, four.
นี่คือโปรแกรม video conference ที่เรียกว่าได้รับความนิยมในณตอนนี้เรียกว่าฮิตมาก แล้วก็ได้รับความนิยมสูงในช่วงสภาวะวิกฤตจาก ไวรัสนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำงานกันจากที่บ้านกันหลายหลายหน่วยงานนะครับ ก็ใช้การประชุมโดยผ่าน Zoom นี่แหละ หน่วยราชการต่างๆนะ video conference ผ่าน Zoom นะครับ คือเมื่อก่อนผมใช้มาหลายตัว TeamViewer Hangout อ่ะ Hangout ใช้มาระยะหนึ่งนะครับ หลังๆพอมาเปลี่ยนมาใช้กับ Zoom ปั๊บ โอ้โห ติดใจ Zoom สบายใจนะครับ ใช้ตัวเลขpersonal ID เข้าไปส่งไปเพื่อนหรือ URL ส่งลิงก์ไปปั๊บ เข้าง่ายแถมเราจะตั้ง password ก็ได้ หรือว่าเราจะอนุมัติทีละคนนะฮะให้คนมานั่งรอในห้องรอก่อนก็ได้ แล้วก็เลือกคนนี้เข้าคนนี้เข้าคนนี้เข้าใครก็ได้ มันสะดวกและมันก็ง่าย แล้วเวลาแชร์หน้าจอนะแชร์หน้าจอคอมเนี่ยหน้าจอที่เราจะ present เนี่ยไม่ lag ไม่กระตุก นะฮะมันก็โอ้โหมันนิ่งมากมันใช้งานได้ดี และง่ายด้วยนะครับอ่ะวันนี้เราจะเสนอกันในรูปแบบของการใช้งานแบบ PC ก่อน โดยโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ ด้วยอุปกรณ์เว็บแคม ไมค์แยกนะครับ ก็เหมือนจำลองกับว่าเราเป็นศูนย์ ตั้งศูนย์ขึ้นมาสำหรับการประชุมทางไกลสำหรับการทำงาน work from home เนี่ยนะฮะ ในขั้นต้นก่อน โดยการดาวน์โหลดติดตั้งลงคอม แล้วก็เข้าไปสร้าง Account ห้องประชุมนะแล้วก็เรียกคนให้เข้ามาประชุมขั้นต้นนะหรืออีกรูปแบบหนึ่ง คนอื่นสร้างเราเข้าไปประชุมร่วมกับเขาโดยผ่าน PC ก่อนนะครับ เดี๋ยวใน EP ต่อไปเราผมจะใช้วิธีการ ใช้มือถือ นะในการเข้าประชุม และก็ตั้งห้องประชุมด้วยนะครับ มันสะดวกตรงที่มันใช้มือถือ create ได้เหมือน PC นะครับ PC กับมือถือก็จะต่างกันนิดนึง PC มันก็จะนิ่งกว่านะฮะ เรื่องระบบสัญญาณโดยใช้สายแลนบ้างอะไรบ้าง มันก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะนิ่ง PC มันจะเห็นจอที่อยู่บนหน้าจอเนี่ย สมมติว่าเข้าประชุม100คนมันสามารถเห็นได้เต็มหมดเลยนะ แต่ผมไม่เคยถึง100นะครับ เราก็จะเห็นจอเล็กๆๆๆไล่เรียงกันเต็มไปหมด คือมันจะสะดวกกว่า แต่ในมือถือจะทำไม่ได้ มือถือก็จะแบ่งได้แค่ 4 จอ แต่ว่าจะแบ่ง หลายๆหน้านะครับ เราก็ปัดขวาปัดขวาปัดขวาไปเรื่อยๆนะเรื่องลักษณะการทำงานนะครับ มันก็มี limit นะ มีทั้งฟรีกับเสียตังค์นะครับของ Cloud ของ Zoom นะครับ มีทั้งฟรีและเสียตังค์ วันนี้จะแนะนำการเล่นแบบฟรีก่อนนะครับ วิธีการใช้งานฟรีนะฮะก็จะมีขีดจำกัดเรื่องของการ ระยะเวลาในการทำงานนะครับ ถ้าใช้ประชุมกลุ่ม คนมากกว่า 2 คนขึ้นไปจะได้ 40 นาที แต่ถ้าคุณใช้การประชุม 2 คน video call กันระหว่างศูนย์คนละที่คนละตึกนะฮะ โดยใช้ PC ตั้งศูนย์แบบนี้ จังหวัดหนึ่งศูนย์หนึ่งจังหวัดศูนย์หนึ่งคุณสามารถคุยกันตัวต่อตัวเนี่ย ได้ไม่จำกัดชั่วโมง นะฮะลองไปปรับดูว่าลักษณะแบบไหนใช้การได้แบบไหนนะครับอ่ะไปดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องโหลดโปรแกรม Zoom ก่อนนะครับ เข้า Google เลย นะฮะ Zoom Cloud Meeting ครับ เข้าไป ลิงก์จะเยอะอยู่นะฮะ มีทั้งอันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะ Android อันนี้เป็น iOS เข้าที่ zoom.us meeting ครับ ที่เว็บไซต์ของเขา แต่ละคนก็จะ sign up ก่อนนะครับ สมัครก่อน sign up it free เข้าไป นะฮะคุณก็สามารถที่จะ สมัครได้ นะโดยใช้อีเมล กรอกอีเมลเข้าไป หรือจะใช้ account ของ Facebook หรือ Google หรือ Gmail นั่นแหละฮะ ถ้า จะสมัครด้วย Facebook ก็มันก็จะถามว่าเพื่ออนุญาตให้ Zoom เข้าไปจัดการโปรไฟล์อีเมลอะไรต่างๆนะครับ ก็คลิกที่ดำเนินการในชื่อของ Facebook ของท่าน หรือจะสมัคร Sign in ด้วย Google นะครับ คุณก็กรอกเข้าไป นะครับ มาแล้วนะครับ ไปดูในโซนของโปรไฟล์ก่อน นะครับ ดูตรงนี้ฮะ นี่คือเลข personal meeting ID คือเลขประจำตัวของห้องของคุณนะครับ เราสมัคร1 account เนี่ย เราจะได้ 1 ห้องนะฮะสำหรับการใช้งาน ครับ แล้วก็จะเป็นเลขประจำเลย แล้วก็มี URL link ตรงนี้นะครับสำหรับการแชร์ จะแชร์ด้วยตัวเลข 10 ตัวเนี่ย หรือว่าจะเป็นลิงก์ก็แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งนั้น นะส่วนอื่นๆเป็นอะไร อันนี้เป็น basic ครับ คือแบบฟรี ความจุ เข้าประชุมร่วมกันพร้อมๆกันได้ 100 คนนะฮะ อันนี้ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของ host key นะ แล้วก็ password อะไรต่างๆ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยไปว่าเรื่องรายละเอียดกันนะ ตรงนี้นิดนึงนะครับ เข้าไปที่ edit เนี่ยฮะที่มีติ๊กว่า use personal meeting ID for instant meeting เนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่กดตรงนี้นะครับ เลขที่เป็น personal meeting ID เนี่ยในการประชุมที่เรา create ขึ้นมาเนี่ย มันจะ random มันจะเปลี่ยนทุกครั้ง นะครับ ทีนี้มันจะมีปัญหา ต้องมานั่งจดจำใหม่ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นติ๊กตรงนี้ไว้ นะฮะใช้อันนี้เลย แล้ว เวลาเข้าครั้งต่อไปจะง่ายเลย ติ๊กไว้ซะนะฮะ เลขสวยไม่สวยไม่เป็นไร เดี๋ยว ที่เหลือเดี๋ยวจำได้เองนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยน account เป็นแบบเสียตังค์เนี่ย ตรงนี้เราสามารถใส่เลขที่เราต้องการได้ อ่ะค่อยว่ากันนะครับ save ก่อนใช้ เลขนี้ตายตัวเลยนะฮะ ระบบการประชุมเนี่ยเรามีอยู่ 2 โซนนะครับ เราจะใช้การเรียกว่าเน้นการใช้งานแบบง่ายๆเลยนะ คือ create เสร็จ ก็จะเปิดห้องประชุมให้คนเข้ามาประชุม 2 คือ มีคนเจ้านายบอกหัวหน้าบอกว่าสร้างห้องแล้วให้เราจอยเข้าไปในห้องประชุมก็จะ 2 วิธี 2 ขั้นตอนแบบง่ายๆ ในการสร้างห้องประชุมเองก่อนนะครับ ก็จะแบบว่าเปิดห้องประชุมปั๊บ เปิดกล้องหรือไม่เปิดกล้อง หรือว่าแชร์หน้าจออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เป็นไรครับ จะเปิดไม่เปิดเดี๋ยวไปปรับข้างในได้นะครับ ไม่มีปัญหา สมมติผมเลือกจะสร้าง host ของการประชุม ขึ้นมา มันจะถามหา plugin นะหนึ่งตัว ถ้ามันดาวน์โหลดอัตโนมัติก็ดีไป ถ้าไม่ดาวน์โหลดอัตโนมัติก็คลิกดาวน์โหลดอีกทีนึง โหลดแล้วนะครับ ตรงนี้ฮะมาแล้ว เข้าไปติดตั้ง กำลังดาวน์โหลดอยู่ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเน้นง่ายๆนะฮะคือ เข้าไปโหลดปั๊บติดตั้งปั๊บประชุมได้เลย นะฮะขั้นตอนเอาง่ายๆแค่นี้ก่อน ส่วนเรื่องที่ยากๆกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วมันก็จะ มาแล้วครับ โปรแกรมประชุมง่ายมากนะครับ ทีนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะถามว่าจะเข้าประชุม ด้วยระบบ คอมพิวเตอร์ audio ไหมคือคอมพิวเตอร์ audio คือเรามีไมค์นอกอยู่นะครับ เราจะใช้ไมค์นอกไหมนะครับ นะทุกอย่างที่เราติดตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเว็บแคมหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะ detect หมดเลย ก็กดเข้าไป นะฮะ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ ไมค์ต่างๆนะมันก็จะเลือกไมค์ว่าเราใช้ไมค์อะไร Line in ไหมหรือใช้ไมโครโฟนตรง นะฮะอันนี้ผมเลือกเป็น Line in ไว้นะครับ ผ่าน mic นะฮะไม่ได้ใช้ตรงเป็น USB นะครับ อันนี้ mute ได้ คือระหว่างพักเราไม่อยากเราก็จะซุบซิบซุบซิบไม่อยากให้เขาได้ยินเราก็ปิด mute ไมค์ไว้นะฮะ <laughs> กล้องก็เช่นเดียวกัน เวลาช่วงเราทำอะไรแบบ อยากจะเป็นส่วนตัวนิดนึงในช่วงระหว่างพักเบรก ปิดกล้องไปได้ชั่วครู่ชั่วคราว มันก็จะเป็นภาพโปรไฟล์นะฮะของเรา เปิดใหม่มันก็จะขึ้นมา แต่ทีนี้ดูแล้วว่าเห็นไหมว่าภาพมันไม่ชัด มันเบลอ มันไม่โอเค มันปรับแต่งได้นะครับ คลิกขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นโอ้โหในโซนของ camera ต่างๆ ที่มัน detect เจอ นะฮะ อ่ะเข้ามาที่ตรงนี้ฮะ video setting ตึ้งขึ้นมา ปรับเปลี่ยนปรับแต่งครับ ก็ตรงนี้ก่อนเลย enable HD นะครับ ถ้ากล้องใครมันเป็นระบบ HD Full HD ก็ติ๊กเข้าไป เอาแล้วครับ ชัดเจนแจ่มใส ทีนี้มันกลับหน้าจอนะฮะขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา ก็นี่นะตรงนี้ครับ Mirror My Video ปุ๊บ โอเค นะครับ สมจริงแล้ว อันนี้ก็โหมด Audio แชร์อะไรต่างๆ Visual Background มันมี Visual Background ที่มันเป็นฉากข้างหลังอะไรด้วย ว่าไว้ค่อยเล่นกันนะฮะ นี่คืออะไรต่างๆนะครับ โอเค ตามนั้น เรียบร้อย หน้าตาตรงนี้มีอะไรบ้าง นะ เอาตรงนี้ก่อน นี่คือการชวนคนเข้ามาประชุม ด้วยการ copy URL เนี่ยนะฮะลิงก์ห้องที่เป็นยาวๆเนี่ยส่งไปทางอีเมลต่างๆนะครับ หรือจะเอา copy link แล้วส่งไปในกลุ่ม Line ก็ได้นะครับ อันนี้คือการจัดการผู้ร่วมประชุมทั้งหลาย ใครที่เข้ามาประชุมเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ด้านข้างหมดเลย เราสามารถ เตือนด้วยการ mute หรือ unmute หรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะฮะ อันนี้เป็นแชทนะครับ ตามเมนูด้านล่างนะแชทเราสามารถแชทได้ ภาษาไทยได้นะครับ ไม่มีปัญหา อันนี้เป็น record บันทึกการประชุมได้นะฮะบันทึกการประชุมได้ อันนี้ reaction นะลองเล่นดู อันนี้เป็นแชร์หน้าจอคอมพิวเตอร์ของท่าน กดแชร์ไป นะครับ มันก็จะแชร์หน้าจอคอมพิวเตอร์คือมีกี่จอมันก็จะแชร์หมดเลยนะฮะ ขึ้นมาทั้งหมดเลย pop up หรือว่าเบราว์เซอร์กี่เบราว์เซอร์เว็บกี่เว็บเปิดอยู่มันก็จะแชร์หมดเลย เลือกแชร์ได้นะครับ อันที่คิดว่าเราอยากจะแชร์โปรแกรมต่างๆ ที่เราจะ present นะฮะ แล้วก็มีไวท์บอร์ดในการขีดเขียนอะไรต่างๆ แล้วก็อันเนี้ยสามารถที่จะ สะท้อนหน้าจอกับพวก iPhone iPad ได้ด้วยนะเอาไว้จะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ คือเวลา present ไปแล้วก็มีภาพ งานนำเสนอได้ด้วยนะครับ มันก็จะสะดวกดีนะฮะ นี่คือการ add ห้องประชุมขึ้นมานะครับ นะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าเลย นะครับ เรามีเลขอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะ เช็คได้กดตรงนี้ครับ นะนี่คือ personal ID meeting นะครับ เลขที่อยู่ข้างบน เดี๋ยวผมจะลองจอยเข้ามาจากมือถืออีกตัวหนึ่งนะฮะ วันนี้ใช้ระบบติดตั้งด้วย PC ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะไปแนะนำในการใช้มือถือในการเปิดประชุม ใน EP ต่อไปนะครับ อ่ะ คลิกเข้าไป 731 411 4668 นะครับ join นะฮะ อ่ะ เตรียมพร้อมแล้ว มันก็จะมีหน้าเตรียมพร้อมที่เป็น ภาพจากกล้องขึ้นมาเรียบร้อย จอย เข้าห้องประชุมไป แทนแทน อ่ะ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ มาแล้วฮะ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนวิวได้นะฮะด้วยการกดตรงนี้ครับ Gallery View มันจะแบ่ง 2 จอเลยครับ คนละฝั่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากหน่อย มันสามารถขึ้นมาได้เรื่อยๆ นะครับ มีกี่สิบคนในการประชุมกี่สิบ ID อะไรแล้วแต่ก็จะขึ้นมาเป็น 10 10 จอเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าดูอีกจอหนึ่งนะฮะ อีกมือถืออีกเครื่องหนึ่ง จอยเป็น STUDV นะครับ จะจอยเข้าไป อ่ะ มาครับอีกหนึ่งจอฮะ ผม mute ก่อน แล้วก็เบาเสียง โอเค นะครับ การทำงานนะฮะ เห็นกรอบสีเหลืองนะครับ นั่นคือการแสดงว่าจอไหนกำลังพูดอยู่นะครับ มันก็จะ active สีเหลืองขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมไปดูจออื่น ผม mute ตัวบนก่อน ตัว host ก่อน ผมจะเปิดไมค์ตัวล่างนะครับ สวัสดีครับ เห็นไหมฮะ กรอบสีเหลืองจะขึ้นไปอยู่จอที่ผม เปิดไมค์ นะครับ ปิด เดี๋ยวผมไปเปิดไมค์ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับ คือไมค์ตัวไหนพูด ห้องไหนเสียงดัง กรอบสีเหลืองก็ขึ้นไปโชว์ที่ตรงนั้นนะครับอันนี้จะสังเกตได้ง่าย นะ เช่นเดียวกับอีกวิวหนึ่ง วิวรูปแบบนี้ นะฮะคือ ห้องประชุมห้องไหนจอไหนเสียงดังจะขึ้นจอใหญ่ นะครับ อันนี้ผมมิวตัวนี้ผมไปเปิดตัวนี้นะอีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับ มุมนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ส่วนมือถือก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะหน้าจอก็เหมือนอย่าง ที่เราเห็นใน PC อยู่ที่ว่าเราเลือกรูปแบบไหน ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าจะปิดเลยนะครับทุกคนจะปิด ถ้าเป็นคนที่เข้าร่วมก็จะ leave คือออกจากนะออกจากห้อง แต่ถ้าเป็นเจ้าของ host เนี่ยต้องการปิดก็กด end meeting มันจะขึ้นมานะฮะ ถ้ากด leave ห้องถ้าเซตไว้ว่าคนอื่นเข้าได้ถ้า host ไม่อยู่ มันก็ยังคงทำงานอยู่นะครับแต่ถ้า host ออกควรจะออกหมดเลยก็ต้อง end meeting for all จบ ทีนี้จะลองจอยมั่งนะครับ join a meeting ผมจะสร้างห้องไว้แล้วเดี๋ยวเรามีหน้าที่ไปจอย นะแล้วใส่ตัวเลขก่อน นะครับ โอเคสร้างแล้วครับเราเข้าไปจอย ทุกครั้งนะครับมันก็จะถามหาปลั๊กอินให้เราเปิดปลั๊กอินซะ เพื่อ ใช้งาน นะฮะลักษณะจะต่างกันถ้าเราเป็น host ปั๊บเราจะเด้งเข้าห้องเลยแต่ถ้าเราไปจอยเขามันก็จะถามทุกครั้งจอยด้วยกล้องไหมหรือไม่ต้องใช้กล้องนะครับแต่ไม่เป็นไรสุดท้ายเราไปเลือกอยู่ข้างในได้อยู่ดี Join with computer audio นะครับเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ทำไมมันตะแคงอ่ะโอเคอ่ะกลับละ นะครับ test test สวัสดีครับ เสียงตีกันไหมเพราะว่าเปิดไมค์สองฝั่ง ปิดตัวนี้ก่อน กลับไป speaker view เดี๋ยวผมเข้าอีกหนึ่งตัวครับจอยเหมือนกัน โอเคเข้าละ เสียงเริ่มตีแล้ว เดี๋ยวผมเบาเสียงใน จอบางจอก่อน มันเริ่มจะ feedback อ่ะโอเคมีหมดแล้ว นะฮะก็2มุมมองเหมือนเดิมนะครับทีนี้ตัวไหนเป็น host แล้วเริ่มงง <laughs> ตัวนี้เป็น host นะฮะตัวนี้เป็น host เราจะใช้ host ในการคุยก่อนนะครับเดี๋ยวผม mute ตัวนี้เราทำหน้าที่เป็นคนร่วมประชุม ตัวล่างนี้จะเป็น host นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทักทายนะครับวันนี้ทำงานอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างฮะก็ว่ากันไป คนล่างพูดคนนี้พูดอีก เดี๋ยวผม mute ตัวนี้ก่อนเพราะมันอยู่ใกล้กันมาก ครับผมสวัสดีครับ ตัดกลับมาอีกกล้องหนึ่งแล้วครับไม่ค่อยดีเลยครับช่วงนี้ไข่แพงครับหากินไม่ค่อยจะได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวตัวหน้าจอใหญ่ซึ่งเป็น PC จะพูดบ้าง โอ้ยไข่แพงก็ไม่ต้องกินสิครับ อ่ะทีนี้พอลูกที่เป็น PC คุยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ หน้าผมจะขึ้นมาอยู่หน้าที่เป็นคนพูดขนาดนี้นะฮะก็ขึ้นจอหน้าจอแรกอยู่นะครับอ่ะถ้าวิวนี้งงกลับไปวิวเดิมนะครับ3จอ ทีนี้ง่ายเลย เสียงใคร สีเหลืองขึ้นตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะดูจอไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็น host ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เข้าร่วมประชุมสีเหลืองขึ้นตรงไหนคนนั้นเป็นคนพูดนะฮะ อันนี้ก็จะดูง่ายเลยนะครับบางคนอาจจะงงเสียงใครว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผม mute ตัวบนตัว PC ผมไป mute ตัวไอล่าง iPhone ข้างล่างนะครับสวัสดีครับ เสียงมาครับกรอบจะวิ่งลงล่างนะฮะ ไปอีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับ นะกรอบจะขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะง่ายๆแค่นี้เองนะครับนี่คือการทำงานของการประชุม นะ PC เนี่ยจะเห็นขึ้นมาเป็น10 จอนะครับ แต่ตัวมือถือเนี่ย จะโชว์ได้แค่4ทีละ4แต่แบ่งเป็นหลายๆหน้าเพราะฉะนั้นสมมติว่ามีสัก40คนเข้าประชุม เราก็ต้องเปิดซะ10หน้า <laughs> หน้าละ4คือจะเลื่อนขวาปัดขวาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งว่าถ้าใช้มือถือแล้วคนร่วมประชุม40 50ขึ้นไปเราจะทำยังไงดีนะครับเราจะดูทุกหน้าก็ไม่ไหวนะฮะมันมีวิธีอยู่นะครับว่า เราก็กลับไปดูหน้าแรกใครพูดมาขึ้นหน้าจอใหญ่จบนะฮะเราดูไม่ครบทุกอันแล้วเรามาใช้ดูตรงนี้แทนนะครับว่ามีใครร่วมประชุมอยู่บ้างคือเช็คชื่อนะฮะจบเหมือนกัน นะมันก็จะโชว์ขึ้นมาตอนนี้มีอยู่3คนนะ อ่ะโอเคนี่คือการใช้โปรแกรม Zoom นะครับการประชุม video conference นะครับง่ายๆ นะคือเปิดมาปั๊บรับสมัครปั๊บใช้เลย add เลยตั้งห้องประชุมเลยเข้าประชุมเลยนะครับจบนะวิธีง่ายๆนะ อ่ะ เมื่อสักครู่นี้เราเป็น host ใช่ไหม พอเวลาเราออก มันจะมี end meeting แต่ตอนนี้เราเป็นผู้ร่วมประชุมเวลาเราออกก็ leave นะเดี๋ยวให้คนอื่น leave ออกไปก่อน จอ leave ไป1นะครับอันนี้ถ้าเป็นจอใหญ่ leave ก็จะออกเหมือนกัน leave meeting จบเด้งดึงขึ้นไป มาดูคุณสมบัติกันนิดนึงนะครับนี่คือแบบฟรีเนี่ย จุได้100คนนะ แต่ว่าการจุได้100คนเนี่ยจะมีจำกัดคือ limit คือ40นาทีต่อการประชุมกลุ่มจะมากี่คนก็แล้วแต่รับได้100คนประชุม100คนแต่ว่า40นาทีแค่นั้นเองนะครับ แต่ ถ้าคุณประชุม1ต่อ1คือ2คนเนี่ย คุณสามารถประชุมได้ unlimit กี่ชั่วโมงก็ได้ ก็จะดีแต่ถ้าต้องการคุยกับพนักงานทุกคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมือถือใครมือถือมันต่างคนต่างเข้าอันนั้นก็ต้องเรียกว่าใช้แบบโปรนะฮะแบบโปรก็จะเนี่ยราคา 14.99 ก็15 เหรียญสหรัฐก็ราวๆ500นะฮะก็ มากกว่า100ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่จำกัดในการประชุมด้วยนะ เรียกว่า ระยะเวลายาวนานเนี่ย24 ชั่วโมงได้เลยนะฮะมี user management มี admin นะมีส่วนของ control ของ admin มีระบบรายงานมีเนี่ยอันนี้คือสำคัญก็คือสามารถเลือก ID ได้ คือเลขที่เราถูกใจเลยอาจจะใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปแต่ ต้องปีดัดแปลงนิดนึงถ้าเบอร์โทรศัพท์ไม่ให้การสร้าง personal ID เนี่ยด้วยเลข0นำหน้า นะเราอาจจะใส่เลขที่เราอยากได้เราต้องการได้เลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของพื้นที่คลาวด์ในการเก็บ record 1 กิกด้วยกันนะครับเป็นเสียงก็ได้เป็นภาพก็ได้นะฮะก็ ว่ากันไป แล้วก็มี option นะฮะ add-on อีกเพียบเลยนะฮะลองเข้าไปดูซึ่งก็จะเสียตังค์นะบอกตรง add-on ต่างๆนะฮะ ตอนนี้ทางทีมงานทางบริษัทเนี่ยผมที่ผมใช้งานอยู่ผมเป็นคน add ตอนนี้ผมใช้มาที่ Pro นะเพราะว่าผมใช้งานตลอดใช้งานมาหลายอย่างเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็สะดวกดีนะฮะ อ่ะโอเคนะครับนี่คือ Zoom ในเวอร์ชันใน EP แรกที่เล่นแบบง่ายๆเข้าไว้นะฮะ นะครับก็ลองไปใช้งานดูนะครับสำหรับการใช้โปรแกรม Zoom นะผมว่ามันสะดวกดีนะฮะ ถ้าในหน่วยงานของท่านนะครับ อยู่ที่หน่วยงานของท่านนะว่าจะใช้งานรูปแบบไหน จะกระจายให้พนักงานทุกคนไปใช้หรือเปล่า แล้วก็สมัครเสียตังค์เอาก็ได้นะครับ หรือจะการประชุมแต่ละครั้งก็แค่แจกงานไม่เคยเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะก็สามารถใช้แบบฟรีได้ นะครับเพราะว่าฟรีจะได้ 40 นาทีนะฮะถ้าคุณสามารถจ่ายงานได้ภายใน 30 นาทีก็โอเคไม่ต้องเสียตังค์นะครับหรือถ้าเป็นแบบว่าตัวต่อตัวหรือศูนย์ต่อศูนย์วันนี้เราจะคุยกับศูนย์นี้จังหวัดนี้นะครับให้จังหวัดนี้ตั้ง host ให้ตั้งห้องประชุมขึ้นมา โดยใช้ PC อย่างเงี้ยก็ได้ที่มีอยู่นะฮะแล้วก็มีเว็บแคมที่มีอยู่ ติดตั้งแล้วคุยกันระหว่างศูนย์ก็ได้นะครับมันมีความเรียกอะไรดัดแปลงใช้ได้หลากหลายอยู่ที่ลักษณะงานนะครับ ลองไปปรับดูนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวของการใช้งานแบบอื่นๆ เช่น ใช้มือถือนะในการสร้าง host อย่างที่บอกนะฮะในการสร้าง host แล้วก็การ join meeting เข้าไปนะครับ มันจะสะดวกขนาดไหนนะลองดูนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะถูกใจกดติดตามได้ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาว่ากันใหม่ครับขอบคุณนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ